มื้อนี้มาแปลกเริ่มต้นทางนี่บ่ค่อยมีปลาที่แต่ว่าถ้าเฮามั่นใจว่าเฮาเป็นตาได้เฮาก็มาพี่น้องมันอยู่ที่ดวงนำว่าปลามันสิโผล่หม้องใดเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดว่าง่ายมาหองมาหาสูตรบ่าวมีเบิ่งเด้อคันใด คันใดพอหาตัวบ่าวมีให้เตะเลยมาเตะเอาไกลๆโลด นั่น แต่นี่ยังบ่มีอยู่ แต่ว่าคันมันมีมันมีปลาสลิดใหญ่น่ะนะบ่าวมีว่าคันได้สองตัวก็คือคันบ่ได้หยังก็คือมันจบเลยพอปิ้งแล้ว น้ำอยากขุนงูก็บ่มีเขาจะเอางูไปปิ้งก็ได้พี่น้องพูด มีแต่ปลาผักกันจองหรือว่าผักพายของเฮาไปไปมองมันเป็นตาใดเอาโลดซะพี่น้อง เต็มดงเลย <laughs> เนี่ยสั้นโว้เล่นๆดิไม่แรก อันนี้ไม่แรกพี่น้อง ไม่แรกได้แล้วยี่ <laughs> เนี่ยลองเทียกันเฮ็ดเล่นๆจังสิพันได้ คันเฮ็ดอีหลี พันบ่ได้ ก็งงเพราะว่าปะ ไปเฉียงมันเป็นปลาเปที่เฮาสั้นโว้ยากอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันได้ก็ถือว่าคุ้ม อยากได้สลิดใหญ่ดิ อยากได้สลิดใหญ่อยากได้สลิดใหญ่ อุ้ยปลาคอตัวนั้นงามเจ้าพี่น้อง แต่ว่าไม่เฮาบ่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาคอตัวนี้โคตรงามเลยเดี๋ยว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  มาเบิ่งที่เด็ดคันได้นี่ก็ถือว่าฟุก โอ้ย มันอยู่ใต้ใบไม้ไปบ่เสียเวลาพี่น้อง เฮ็ดยากไปเฉียงนี่บ่เป็นเอาง่ายๆเด้อครับเด้อ ถือใจพี่น้องว่าบาทนี่ คอมเมนต์เขามาว่าให้บ่าวมีหลายเหลือเกินคันสิด่าก็อายบ่าวไอ้ก็เกรงใจบ่าวมีว่าซั่น แนวใส่ปลาให้มันได้จังสี่แนวว่าซั่นบาดเย้าตะสบยางมาหลายว่าซั่นเอาได้ น้ำยังพอไหลพี่น้องคันน้ำไหลแสดงว่าปลายังพอมีเนาะครับเนาะเอาไปต่อ ปลาดุกเป็นตะมีบ่พี่น้องว่ามื้อนี้ปลาดุกเป็นตะมีบ่ คือเงียบแถวเอ้ย มีหยังบ่วะพี่น้องเงียบมากเลย เงียบมากๆเลย บ่มีปลาแล่นจักตัว สิได้พอปิ้งบ่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้เงียบแฮงพี่น้องผม คือบ้ามีมาเด้อโคตรบ่ บ่มีปลาแล่นจักตัวพี่น้อง อ้าเอ้ย เฮ้ย ผิดผิดผิดสังเกต ผิดสังเกตมากๆพี่น้อง ต่อต่อ เฮ้ยเอาต้มหนึ่ง บัดมือตั้งความหวังสิบ่ได้เลยบ่ โอ้นี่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 ตัวหนึ่งข้อน้อยข้อน้อย บ่น้อยปานใดอันนี้สี่ตัวนี่หีบหีบบักใหญ่ อันนี้สี่ตัวหีบหนึ่ง อามาอึดแถวป่าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยแล้วไม้นี่เป็นไม้ที่บ้ามีตั้งใจมากๆพี่น้อง มันมีหยังมากินอยู่บ่วะ เฮ้ยบนอีเห็นมากินบ่พี่น้อง เอาเงียบคู่มองวะ เฮ้ย คันว่าดับกับบ่นะ เงียบคู่มองเลยพี่น้อง เฮ้ย กูเทียบว่าเป็นแนวนี้ บ้ามีว่าอีเห็นมากวน ล้านเปอร์เซ็นต์กันแนวนี้ต้องมีแนวมากวนมันนะพวกอีเห็นพวกเสียป่า ปกติมันต้องมีแถวนี้พอให้ได้สั้นโว้แล้วอันนี้บ่มีเลย อยากต้มก็เอาแค่หีบท่อนแล้วพี่น้องกันแนวนี้ อยากต้มเอาแค่หีบเด้อครับเด้อเบิ่งว่าสิได้ซ้ำบ่หีบก็ได้ โอ้อึดคักแถว มีแนวมากวนพี่น้องมีแนวมากวนแนวนี้ เอา ซากก็เบิ่งรุ่นไปน้ำกันไม่ต่อไม่พี่น้องคันแนวนี้รุ่นน้ำกันไปรุ่นน้ำกันไปไม่ต่อไม่ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง บ่ได้ซ้ำ อืม บุ้ยขนาด ของปลานี่เนาะ บ่เป็นแต่ได้พ่อหีบเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ้ามีเบิ่งสถานการณ์แล้ว มีแนวมากวนมันเด้นี่ มีแนวมากวนล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องผม คันสันบ่นิ่งขนาดนี้ อืมน้อยหลายก็สั้นโว้บ่ถือ โอ้ เคยพี่น้องเห็นบ้ามีได้ปลาพอสี่หาตัวถือว่าฟุกเด้อครับมื้อนี้เด้อ อ้าเอ้ย โอ้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตะเงือดแถบาดนี่ ยามบ่วงก็ได้ยามบ่วงก็ได้ โอ้ยตาย ยามบ่วงน้ำกันพี่น้อง โอ้ย ฮ่าฮ่า พี่น้องเห็นบ่อีหยังเกิดขึ้นบอกแล้วขันข้องความขั้นแท้พี่น้องผม ยี่ฮ่าฮ่า หวังว่าสิบ่ติดเหลืองเด้อคลิปนี้เด้อ โอ้มันชัดเจนโพดต้องถ่ายไกลๆ เป็นจังไดพี่น้องว่า โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหใส่ละลักบ่วงขาดดีเสียกหน่อยๆพี่น้อง แจ๋วพี่น้องผมแจ๋ว ตัวบักเอฟ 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 เอาไปหนีก่อน ขาดอยู่ว่าคือพี่น้องว่า สิขาดอยู่พี่น้อง เอาขาดก็สร้างวะ เอาปลาก่อน ขอเอาปลาก่อน เฮ้ยตัวนี้บ่ตัวไรปลาพี่น้อง โอ้ยยังมีอยู่ข้าเจ้ามาห่างเซี่ยวซะแม่แต่ว่าวาสนาบ้ามียังได้อยู่ เอาละเว้ยฟุกฟุกจัดพี่น้องผม นี่มองไม้นี่บ่ทันได้จักตัวแล้วก็ปลาดุกหลาย มันมีหากไม้ เนี่ยสั้นโว้บ่ได้จักเถี่ย แต่ว่าปลาดุกหลายอ่ะนี่หากไม้เห็นบ่นี่นี่หากไม้ มันเลยสั้นโว้บ่ได้ประเด็น บ่ได้พอปิ้งพอต้มก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าปลาบ่มีจักตัวพี่น้องผม เฮ้ย เป็นไปได้จังใดนี่ เฮ้ย เฮ้ย งงนี่งง เดี๋ยวจังกลับมาเอาพี่น้อง เดี๋ยวจังกลับมาเอาขั้นตอนสุดท้ายตอนมาเอา ไปขาดเป็นขาดบ่ได้ว่า ยามมองไม่ไปนำ ว้าว ว้าว อุ้ย ข้องนี่กระแลนนี่อันนี้ข้องหนูชัดๆข้องนี่กระแลนพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวมาห่าง ไป ยามบ่วงกันต่อถ้าว่าสั้นตอกมาอยู่มาแตะหนูหน่อย แบบบักเอฟว่างหันบ่เห็นนะก็เลยห่างบ่วงเอา ยามบ่วงพี่น้องผมสุดระทึก ยามบ่วงสุดระทึกพี่น้องผม โอ้ยมีแต่หนูหน่อยเรียนเรียนหนูหน่อย หนูหน่อยหนูหน่อย บ่วงเอาไว้ใส่บ่วง บ่วงเอาไว้ใส่ ต่อพี่น้องยามบ่วงไม้แนวนี้ หืม บ่เป็นถืออยู่บนนี้ก็ได้พี่น้อง หืม โอ้ย ผ่านผ่านเบิ่งลักษณะบ่วงผ่านแนวนี้เด้อครับเด้อนี่เห็นบ่ นี่นี่บ่วงผ่านพี่น้อง แสดงว่ามันเที่ยวหนีอยู่ เอาหนูหน่อย จัดให้ไหม ความเล่าใจของตีสามตีสี่มันเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง บ้ามีบ่มักออกหัวคำ บ้ามีมักออกสไตล์นี้ นี่บ้ามีมักออกสไตล์นี่ เบิ่งเอา สไตล์บ้ามีห่างบ่วง ขัดมันแลน โอ้ยเนาะ หนูใจสิมาหากูเนี่ย อีกแค่บ้ามีห่างไว้แค่สี่หลังเดียวอยู่นี่ ถือกระถือบ่ถือกระจบจังสินะ ใช่ละ อ้าว หลงสันตัวละบาด โอ้นี่ อันนี้แปลว่าบ่สูนบ่แป้วแต่ว่าคว้างงามพี่น้อง คว้างงามบ่สูนบ่แป้ว อืม แสดงว่าหนูหน่อยเขาเจ้ามาห่างก้อนแล้วบักโดน บักหลายแล้ว หลังนี้ก็บ่สูนบ่แป้วอีกนี่ นี่คว้างนี่ อืม ใส่มันกันนะ ไปทางผีกันนะ เนี่ยข้าเจ้าเกี่ยวเกินว่ามีลูกเขาเนาะครับเนาะข้าเจ้าเกี่ยวโดนแล้วข้าเจ้าพ่อข้าเจ้าเลยมาห่าง ว่ากันบ่ได้ มาเที่ยวพ่องูดังแหนอนอยู่เทิงกงใหม่พี่น้องผม ไปลุย พ่องูเห่าเนี่ยก็ดีพี่น้องเลย ว้าว ว้าวไหม ว้าว จังกลับไปเอาหนูเนาะครับเนาะจังกลับไปเอาหนู หางูสิงก่อน ไอ้บ่แม่น งูดังแห งูสิงติดเพราะเราบ่เฮาเอาบ่ได้เด้อครับเด้อเฮาอย่าลายอย่าใดมันเด้อพี่น้องเด้อ งูดังแหเอาได้เฮาก็หาแต่งูดังแหพี่น้อง โอ้ยแม่ง กูมาพาเถอะหน่อย พลาดพลาด ปลาคอใหญ่บางหันอยู่ไส น่าจะอยู่นี่ บ้ามีพลาดแล้ว เห็นปลาเข็งฟ้าเอาปลาเข็ง บ่ได้เบิ่งปลาคอเลย อุ้ยเสียดายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียดายเด้เนี่ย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 บ่รอบขอบบ้ามีบ่รอบขอบบ้ามีผิดเอง บ้ามีผิดเอง โอ้ยปลาคอตัวบักใหญ่เลย ปลาหลด นี่ก็เทพแล้ว ผู้ใดเอาปลาลดได้ถือว่าเทพแล้ว โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง <laughs> ปลาดุกตัวบักใหญ่บ้ามีบ่เอาว่าไปแท่งไปเชียงเด่นนะ มื้อนี้ต้องใส่ความพยายามพี่น้อง ไปไปเอาบ่วงไปเอาหนูซะ เบิ่งแล้วบ่คือดอกคันแนวนี่ บ่ฮู้ว่าข่อยต้องได้จักปิ้งอะมื้อนี้ ข่อยต้องได้จักปิ้งอะมื้อนี้ แก้วอีกตัวหนึงพ่ออีกตัวหนึงพ่อบ่เอาหลายพี่น้องบ่เอาหลาย ขอแน่ขอแน่บ่ได้บ่เลิกบ่ได้บ่เลิก บ่ได้บ่เลิก ขอตัวเดียวขออีกตัวเดียว พี่น้องว่าเราคาบอีหยังนี่เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ้ามีขอนำหาตัวก้อนบักยาวเลย บักยาวเลยพี่ส่วนหาง พี่ส่วนหาง เดี๋ยวขออนุญาตตามหาตัวงูดังแหตัวนี้ก่อนพี่น้อง ขออนุญาตตามหาตัวงูดังแหตัวนี้ก่อนแป๊บเดียวฮอกกระหลอกครับ ว้าว เบิ้งความยาวอ่ะเบิ้งความยาวอ่ะ ฮอดพี่ ฮอดพี่ เบิ้งเอา เบิ้งเอา ว้าว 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 ยาวบ่ยาวพ่อบ่พี่น้องยาวพ่อบ่ เกินฮอดพี่ เจอกันครับแก้ว จัดไปจวด เสร็จขันแนวนี่ ได้ทั้งสองแนวแน่นอนพี่น้องเอ้ย อืม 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 จวดพี่น้องผม อืม